สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนวันนี้นะคะพี่จะพาน้องๆทุกคนไปไขความลับกันค่ะ ว่าทำไมมหาวิทยาลัยสวนดุสิตของเรานะคะ เป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานในวงการธุรกิจการบินกันค่ะ ถ้าน้องๆอยากทราบแล้วนะคะ ตามไปชมกันเลยค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าเราจะพาทุกคนมาล้วงความลับของมหาวิทยาลัยสวนดุสิตศูนย์การศึกษานอกที่ตั้งหัวหินกันค่ะ ความลับของเรานะคะก็คือนักศึกษาที่มาเรียนที่นี่นะคะทุกคนจะได้ลงมือปฏิบัติจริง และได้รับการฝึกฝนกับอาจารย์ที่มีประสบการณ์อย่างยาวนาน ในวงการอุตสาหกรรมการบินค่ะ อย่างห้องนี้นะคะก็คือห้อง Mock Up Room ค่ะ นักศึกษาทุกคนนะคะที่เข้ามาเรียนที่นี่บอกเลยค่ะ ว่าทุกคนจะได้ใช้ห้องนี้อย่างแน่นอนค่ะ และไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะมีไม่พอสำหรับทุกคน เพราะว่าเราออกแบบมาอย่างกว้างขวางเลยค่ะ นักศึกษาทุกคนนะคะจะได้ลงมือปฏิบัติจริงในเรื่องของ In-flight Service และ Safety ค่ะ เพื่อที่จะทำให้ทุกคนได้เรียนรู้และปฏิบัติจริง จะได้คุ้นชินก่อนที่จะไปทำงานจริงนั่นเองนะคะ อย่างที่พี่บอกไปนะคะว่ามหาวิทยาลัยของเรามี facility หรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกเพียงพอสำหรับนักศึกษาทุกคนเป็นอย่างแน่นอนค่ะ เดี๋ยวพี่จะพาน้องๆไปชมบรรยากาศห้องเรียนของเรากันนะคะ ถ้าน้องๆมาเรียนที่นี่นะคะ น้องๆก็จะมีสิทธิ์ที่จะเข้ามาใช้ห้องเรียนของเราค่ะ ในห้องเรียนของเรานะคะ มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอย่างเช่นโปรเจคเตอร์นะคะ ไมค์คอมพิวเตอร์นักศึกษาก็คือสามารถใช้ได้เลยค่ะ พี่เชื่อเลยนะคะว่าน้องๆฟังมาถึงจุดนี้ก็คือทุกคนคงจะเป็นกังวลในเรื่องเดียวกันค่ะ ก็คือเรื่องค่าเทอมใช่ไหมล่ะคะ บอกเลยค่ะว่าครั้งแรกพี่ก่อนที่จะมาเรียนที่นี่พี่ค่อนข้างจะกังวลเป็นอย่างมาก เพราะว่าเมื่อเราได้ยินว่าธุรกิจการบินเราต้องคิดว่าค่าเทอมค่อนข้างสูงเป็นอย่างแน่นอนใช่ไหมคะ ค่าเทอมของเรานะคะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน บาทค่ะ แต่ไม่ต้องเครียดไปค่ะ เพราะว่ามหาวิทยาลัยของเรานะคะนักศึกษาทุกคนสามารถยื่นกู้กยศหรือว่ากรอได้เลยค่ะ แต่ทุกคนก็เครียดในเรื่องของค่าหอพักการกินความเป็นอยู่การเดินทางอีกใช่ไหมล่ะคะ บอกเลยค่ะว่าผู้บริหารของเรานะคะ ได้เล็งเห็นความสำคัญในจุดนี้ค่ะ ท่านเลยจัดตั้งโครงการทุนหอพักฟรีสำหรับนักศึกษามหาวิทยาลัยสวนดุสิตศูนย์การศึกษานอกที่ตั้งศูนย์หัวหินขึ้นมาค่ะ พี่ก็เป็นนักศึกษาในโครงการเช่นเดียวกันค่ะ บอกเลยนะคะว่าโครงการนี้ช่วยแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองได้เป็นอย่างมากค่ะ อีกโครงการหนึ่งนะคะที่น่าสนใจของมหาวิทยาลัยของเราค่ะ ก็คือโครงการข้าวไข่เจียวฟรีในมื้อเที่ยงค่ะ นักศึกษาสามารถลงชื่อแล้วก็มากินข้าวไข่เจียวฟรีได้เลยค่ะ ฟังมาถึงจุดนี้นะคะ หากนักศึกษาสนใจที่จะมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรา พี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description คลิปนี้นะคะ น้องๆสามารถติดตามข่าวสารและการประกาศการรับสมัครได้เลยค่ะ